ข้อกฎหมาย โถอีบ้า กฎหมายข้อไหนสอนให้หนีหมายจับเหรอจ๊ะ บทจานเงาจริงเชน เปิดช่องยูทูบทำตัวเป็นกูรู เรื่องชาวบ้านป้ารู้ยิ่งกว่าเจ้าตัวเขาอีกนะ ตีหน้ามึนเล่าเรื่อง บิดเบือนทุกตำรา คลิปสอนกฎหมาย แต่ป้าจ๋า หมายจับคาบ้านเลย วิชาการป้าแน่น คนดูป้าก็หลงเชื่อ นึกว่าป้าเป็นคนที่มีความรู้ ที่ไหนได้ ความแตกสิป้าเอ๋ย โดนไม้ชาละวันลากมาตบกลางสี่แยกโซเชียล
อีป้าข้างบ้าน จะเงาแท้นอ ด่าเขาต้นคอ โดนแบงเลอทำเหมือนกฎหมายในมือป้า มันคือตำราสะลึมสะลือบิดไปบิดมา จนความจริงมันหายไปกบมือ ไม้ชาละวันเขาแหกสั้น แหกแล้วแหกอีกจนหน้าชา
แต่หน้าป้าน่ะป้า ยังกล้าออกมาสร้างความลวงโลก
เพลงอีป้า <laughs> จระเข้ล้อมไปหมดแล้ว
หนีได้หนีไป แต่หนีความจริงไม่ได้หรอกป้า ไม้ชาละวันเขาจองกฐิน ขุดรากถอนโคนจนเสียหมา ตีหน้าซื่อตาใส บอกหนูไม่รู้ค่ะคุณขา แต่ในสำนวนเขาเขียนชัด ป้ามันตัวแสบแห่งยุคสารเรื่องคนอื่น งานถนัดป้าใช่ไหม พอโดนหมายจับแจ้งมา ป้าหายตัวไวยิ่งกว่านินจาไปได้ไง
ไปโรงพักมานะป้าข้าคิดถึง อย่ามัวแต่บิด มัวตีมึนอยู่ในช่องตัวเองเลย ไม้ชาละวันเขาถือแส้รั่วอยู่ จะแหกให้ยับยิ่งกว่าเดิม
<laughs> แต่แพมแต่งเพลงโคตรฮาเลยดินะ จระเข้ จระเข้ล้อมหมดแล้วนะ จระเข้ล้อมหมดแล้วนะครับนะ จระเข้ได้ล้อมหมดแล้วนะครับนะ ป้านะ ป้าฟังผมนะป้านะ ป้าฟังผมนะป้านะ ป้า ความจริงมันมาเปิดเผยหมดแล้ว เข้าใจปะ เรื่องของป้า เรื่องของพี่ชายป้าเนี่ย ความ โอ้โห เล่นคอนเทนต์ไอ้ขาหมูใหญ่นะ ไอ้ขาหมูแค่โยนกระดูกให้ป้านี่เอาใหญ่เลยนะ <laughs> แม่ ไอ้ขาหมูนี่แบบ ผมมาโยนกระดูกให้ เข้าใจปะ เข้าใจปะ ผมมาโยนกระดูกให้ เข้าใจปะ อีนี่ก็คงจะหิวคอนเทนต์นะ สามคลิปแล้วนะคะ สามคลิปแล้วนะคะ ไอ้ขาหมูเป็นไงคะ <laughs> เนี่ยอันนี้นี่3คลิปแล้วค่ะเนี่ย คือแค่โยนคอนเทนต์ให้แค่งับกระดูกให้ไปทางแม่ย่า ฮะให้ไปทางไอ้พ่อรถไถ โยนกระดูกให้ไปทางนู้น อีบานงับเลยค่ะ <laughs> อีบาน3คลิปแล้วนะครับ3คลิปแล้วนะหากินกับคอนเทนต์ในขาหมูนี่3คลิปแล้วนะท่านมันปาเข้าไป3คลิปแล้วนะ นี่เอาอีกแล้วอะไรแม่ยงแม่ยา <laughs> FC เห็นความโง่ของคนหรือยัง คนอ่ะ <coughs> คนโง่อ่ะนะครับมันย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด ขาหมูออกมาประจานนี่ คลิปแรกนะขาหมูลั่น พวยติดคุกข้อหาหมั่นไส้นี่ <laughs> นะ ขา
ใครก็ตาม
ขาหมูลั่น พวยติดคุกข้อหาหมั่นไส้ วันนี้มันหากินกับผม3คลิปแล้วเนี่ย FC เขาจะว่า <laughs> คลิปแรกขาหมูลั่น <coughs> ชัยพลติดตารางเพราะตำรวจหมั่นไส้ คลิปที่2ขาหมูออกมาประจาน นะครับ แม่ของหนุ่มรถไถ <laughs> นี่แหละสี่คนที่มันหิวคอนเทนต์น่ะ ผมอะแค่แบบว่า แค่โยนหินถามทางเข้าใจปะ ก็มีหมาคือแค่โยนกระดูกไปข้างหน้าไม่ได้โยนเนื้อนะโยนกระดูกนะ อันนี้ออกมางับแล้วจ้า ออกมางับแล้วนะคะ <laughs> นี่แหละคือคนมันไม่ได้มีข้อมูลอะไร ใช่ปะ นะครับคือมันไม่ได้มีข้อมูลอะไร มันก็พูดไปเรื่อยคือตอนนี้ลูกสาวมันไม่ส่งข้อมูล อะไรให้มันเลยอ่ะเข้าใจปะ จริงผมสงสารมันนะตั้งแต่เช้าแล้ว นะตั้งแต่เช้าแล้วเข้าใจปะผมเห็นตั้งแต่เช้าแล้วแต่ผมไม่ตอบโต้นะเพราะว่าผมรู้ว่า สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะเข้าใจปะ เพื่อโยนหิน ดูที่จะมีใครมางับผมกะแล้วว่าอียานต้องงับ แล้วมันก็งับจริงๆ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะเล่านิทาน เดี๋ยวผมจะเล่านิทานไปอย่างอื่นเข้าใจปะดูที่ว่ามันจะงับกระดูกผมป่ะ เดี๋ยวคืนนี้ผมมีนิทานอีก เข้าใจปะ คืนนี้ผมมีนิทานอีกเดี๋ยวรอดูนะคืนนี้ ผมเล่านิทานอีกเรื่องเนี้ย คอยดูนะ มันก็ต้องออกมางับใช่ปะ ออกมางับแล้วก็ เราคอยตบมันที่หลังจะไปสิครับ คือมึงอะโง่ ยาน โง่สิ้นซากนี่หากินกับผมมา3คลิปแล้วนะ ทุกคนรู้ยัง นะ3คลิปแล้วที่มันหากินกับผมเนี่ย คลิปที่สี่คือคลิปของไหล นะจีครับ คือป้ายานมางับกระดูกเฉยเลยอ่ะ ป้ายานน่ะ ป้ายานไม่น่าเลยเนาะ ชีวิตไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยไม่มีคอนเทนต์เพราะลูกนอกไส้เนี่ย ลูกนอกไส้ไม่ส่งข้อมูลอะไรให้ป้าใช่ไหม ฮะ ลูกนอกไส้ไม่ส่งข้อมูลให้ป้าใช่ไหม ใช่ไหม
ป้าจะมาให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายโถอีบ้า กฎหมายข้อไหนสอนให้หนีหมายจับเหรอจ้าปดจันเงาจิ้นเชนเปิดช่องยูทูบทำตัวเป็นกูรู้ เรื่องชาวบ้านป้ารู้ ยิ่งกว่าเจ้าตัวเขาอีกหนาตีนะมึนเล่าเรื่อง บิดเบือนทุกตำราทำคลิปสอนกฎหมาย แต่ป้าจ๋ามาจับคาบ้านเลย วิชาการป้าแน่นไม่เตรียมรู้คนดูป้าก็หลงเชื่อ นึกว่าป้าเป็นคนที่มีความรู้ที่ไหนได้ ความแตกสิป้าเอ๋ยโดดไม่ช้าละวันลากมาตบกลางสี่แยกโซเชียล
อีป้าข้างบ้านจะเงาแทนนอด่าเขาต้นพอพอโดนแมงเลือทำเหมือนกฎหมายในมือป้า มันคือตำราสลึมสลือบิดไปบิดมา จนความจริงมันหายไปกบมือไม่ชาละวันเขาแหกสั้นแหกแล้วแหกอีกจนหน้าชา
แต่หน้าป้าน่ะป้า ยังกล้าออกมาสร้างความลวงโลก หนีได้หนีไปแต่หนีความจริงไม่ได้หรอกป้าไม่ช้าละวันเขาจองกฐินขุดรากถอนโคนจนเสียหมาตีหน้าซื่อตาใสบอกหนูไม่รู้ค่าคุณค่าแต่ในสำนวนเขาเขียนชัดป้ามันตัวแสบแห่งยุคสาร
ป้าฟังเพลงแสมแพมบ้างนะ ป้าจะบ้า